สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรไปตามชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำหอยเชลล์อบเนยกระเทียมชีสนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือจะต้องเป็นหอยเชลล์ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วต่อมาเราก็เตรียมเนยค่ะ ในที่นี้เราจะเตรียมเนยเค็มนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็อาจจะต้องเติมเกลือลงไป แต่นี่คือเราเตรียมเนยเค็มเราก็ไม่ต้องใส่เกลือเพิ่ม หลังจากนั้นพักไว้ในอุณหภูมิห้องให้เนยละลายตัว แล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ พริกไทยคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ตัวเนยละลายในอุณหภูมิห้องนะคะ คนไปคนมาคนไปคนมาให้ละลายให้เรียบร้อย พอละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำหอยเชลล์ที่เราล้างเมื่อกี้นะคะมาจัดใส่จาน แล้วก็นำส่วนผสมที่เราปรุงเมื่อกี้ราดลงไปในตัวน้องเขาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมชีสนะคะ วางแปะเข้าไปที่บนตัวหอยเพื่อเราจะเตรียมนำไปอบ แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือโรยต้นหอมลงไปค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็นำไปอบได้เลยค่ะ เราใช้เวลาอบประมาณ สิบ นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ แล้วก็ อ่า เพื่อนๆลองปรับไฟเองนะคะ ว่าจะร้อนจะอ่อนมากแค่ไหนก็คอยดูเป็นระยะนะคะ ไม่ให้ตัวหอยไหม้หรือว่าชีสละลายจนมากเกินไป เพราะว่าถ้ามันนานไปมันก็จะเหนียวนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราพอดีพอดีอย่างเช่น ห้านาที สิบ นาทีอย่างเงี้ย ก็จะได้รสชาติที่พอดี แล้วก็ตัวหอยก็ยัง ยังมีความฉ่ำของเนื้ออยู่นะคะ แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อย แล้วก็เสิร์ฟกับครัวซองได้เลยค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปทำกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ